ยังเลยเหรอคะ อำเภอนี้เรายังไม่ได้ลง แล้วน้องหมาอยู่ไงเนี่ย เสียงเห่า แล้วเขามีที่อื่นที่ฉี่เปล่า
สิ่งที่เห็นมันไม่เคยอยู่ในข่าวพระราชสำนักอะคลิปนั้นเป็นคนถ่ายเองถ่ายทั้งวิดีโอถ่ายทั้งมือถือคือมันแบบมันประทับใจมากอะที่ประทับใจต่อคือเสร็จจากหมายทุกอย่างแล้วเราก็นั่งอยู่ในรถตู้คันแบบท้ายๆอะผู้จัดการมูลนิธิเพื่อนพึ่งพาค่ะก็มาเปิดประตูรถแล้วก็บอกว่าพระองค์อยากคุยกับแม่โคนี่เราก็ตกใจเลยก็รีบลงจากรถตู้ลงไปเลยอะพระองค์ท่านอะก็เสด็จมาอยู่ตรงนั้นแล้วอะค่ะเราก็ลงไปนั่งที่พื้นแล้วแทนที่พระองค์ท่านเนี่ยจะนั่งอยู่ในที่ที่สูง สิ่งที่เราเห็นคือพระองค์ท่านนั่งอยู่ตรงทางเหยียบของรถตู้อะค่ะไม่ได้นั่งอยู่ที่เก้าอี้ด้วยซ้ำไปอะแล้วก็แบบมาคุยกับเราเป็นการส่วนพระองค์คุยเรื่องน่ารักน่ารักคุยเรื่องสุนัขของท่านเองรับฟังสุนัขของพระองค์โสมคุยเรื่องโคนี่อ๋อจริงๆระหว่างทางอะตอนที่เราถ่ายรูปอยู่อะท่านอะยังหันมาด้วยซ้ำไปแล้วบอกว่าโคนี่ไม่มาด้วยเหรอคะโอ้โหทำไมเรา โชคดีขนาดนี้ที่เรามีเจ้านายแบบนี้บนแผ่นดินน่ะ เคยเห็นพระองค์ท่านมาตั้งแต่ สมัยทรงพระเยาว์เป็นเจ้านายองค์น้อยๆที่น่ารักเหลือเกินพอเราโตขึ้นมาแล้วเราก็ได้มีโอกาสรับเสด็จ ในช่วงขึ้นรัชสมัยของรัชกาลที่10นะคะภาพประทับใจภาพแรกของแทนก็คือตอนที่ขบวนเสด็จแล้วท่านเป็นราชองครักษ์อยู่ข้างๆเดินเคียงข้างสมเด็จพ่อตั้งแต่เริ่มขบวนยันปิดขบวนแทนว่า เจ้านายองค์นี้คือทำไมช่างเข้มแข็งเหลือเกินก็จะเป็นภาพที่คุ้นตาตลอดนะคะว่าท่านเนี่ยเดินตามหลังในหลวงแล้วก็มาคุยกับประชาชนอย่างเป็นกันเองที่สุดเลยเคยมีอยู่ครั้งหนึ่งที่หน้าวัดพระแก้วตอนนั้นพระองค์ท่านเนี่ยเสด็จเลยผ่านไปแล้วนะคะแต่ในกลุ่มที่ไปรับเสด็จด้วยกันเนี่ยประมาณ10คนได้เนี่ยก็ตะโกนกันว่าแบบพระองค์พาพระองค์พาพระองค์พา น่ารักมากท่านเดินวนกลับมาเลย
น้องหมาชื่ออะไรคะเนี่ย โคนี่ โคนี่ ค่ะเราสะสมลายเซ็นพระองค์ภาค่ะ คราวนี้เราก็เจอกัน ใช่ค่ะ ว่าลายเซ็นพระองค์ภาบนชุดรูปของพ่อ ไม่เป็นไรค่ะ เป็นไรไหม เราจะรวมกันเพื่อให้พระองค์ภาค่ะ ขอบคุณค่ะ พระองค์ภารักนะคะ ปรากฏว่ามีเรามีชื่อเราบนรูปหลวงพ่อหมดเลย
เคยมีโอกาส ได้ถวายงานท่านในฐานะจิตอาสาของมูลนิธิเพื่อนพึ่งพางานแรกก็คือตอนที่ท่านเสด็จพระราชดำเนินไป เป็นการส่วนพระองค์นะคะที่ไปเยี่ยมประชาชนที่นคร เราก็เห็นไกลๆแล้วว่ามีแบบ กลุ่มประชาชนกลุ่มหนึ่งอ่ะที่มันอยู่ห่างไกลจากจุดที่ท่านอ่ะจะพระราชดำเนินผ่านเรายังคิดในใจเลยว่าโหสงสารคนกลุ่มนั้นจังเลยเนอะเขาจะได้เห็นพระบารมีท่านหรือเปล่าอุตส่าห์มาแล้ว พอท่านเนี่ยเสด็จพระราชดำเนินทำนู่นทำนี่ตรงจุดที่มีการเรียกว่าเหมือนกับประชาชนนั่งเฝ้าเป็นกลุ่มแรกๆอะค่ะที่จัดเก้าอี้เอาไว้ให้ประชาชนนั่งเนี่ย อันนั้นก็ว่าประทับใจแล้วนะเพราะว่าท่านเนี่ยถามทุกคนแล้วท่านไม่รังเกียจเพื่อประชาชนเนี่ยยื่นมือไปจับพระหัตถ์ท่านนู่นนั่นนู่นนี่ท่านก็ให้จับ
แล้วตอนนี้มีปัญหายังไงคะเดินทางไม่สะดวกหรือว่ายังไงคะ
ท่านสอบถามพวกคนพิการหรือคนที่ป่วยต่างๆนานาเนี่ยเราก็ว่าประทับใจแล้วพอเสร็จจากตรงนั้นเสร็จเนี่ยไอ้กลุ่มที่ไกลๆอ่ะที่นั่งตากแดดอยู่อ่ะท่านก็พระราชดำเนินเดินไปหากลุ่มนั้นเลยอ่ะ แล้วก็แบบเข่าแทบจะติดดินอยู่ตลอดนะคะเพื่อแบบคุยกับประชาชนตรงนั้นมันก็เป็นภาพที่แบบ เนี่ยเราไม่เคยเห็นมาเลยอ่ะทั้งชีวิตอ่ะ
เจ้าอยู่หัวพระราชินีและทุกพระองค์ทรงเป็นห่วงมากๆนะคะ ก็มูลที่เพื่อนพาก็เป็นส่วนหนึ่งที่อยากจะ แบ่งปันน้ำใจให้ประชาชนทุกๆคนนะคะ
พอหลังจากเสด็จตรงวัดตรงนั้นเสร็จเนี่ยเราก็นึกว่าจบแล้วไม่จบท่านก็วิ่งท่านวิ่งออกไปในเส้นทางที่ท่านคิดว่าท่านจะเจอประชาชนที่ประสบปัญหาจริงๆโดยที่ไม่ได้อยู่ในหมายอะค่ะเราก็วิ่งตามแล้วท่านพอเจอประชาชนอะที่ประสบอุทกภัยตรงนั้นอะท่านก็ตะโกนถามได้รับถุงพระราชทานหรือยังคะพูดแล้วขนหัวลุกอะคือแบบมันเห็นด้วยตาในระยะแบบไม่กี่เมตรอะบางคนพอรับไปอะยังยืนงงอยู่หน้าบ้านเลยว่าแบบเฮ้ยแบบมันได้ได้ยังไงอะเราอยู่ตรงหน้าบ้านเฉยๆอะถุงพระราชทานมาเองแล้วถุงใบนึงอะมันไม่ได้เบานะถ้าจำไม่ผิดคือมันต้องมากกว่า15กิโลอ่ะมันอยู่ประมาณ17-20กิโลอันนี้ไม่แน่ใจนะแต่มันไม่ได้เบาอ่ะเป็นทริปที่แบบประทับใจมากคือมันรักอยู่แล้วอะรักอยู่แล้วแต่คราวนี้พอเราตามเสด็จแล้วเราเห็นน่ะเราต้องทำมากกว่าที่เราเห็นเราต้องทำให้คนอื่นได้เห็นบ้างนี่เป็นเรื่องนึงที่อยู่ในใจที่รู้สึกว่างั้นฉันก็จะใช้วิชาชีพของฉันเนี่ยที่ฉันเรียนมาเนี่ยถ่ายทอดให้คนทั่วไปได้เห็นได้เยอะที่สุดท่านทรงเป็นแบบกำลังสำคัญของแผ่นดินแล้วก็ เหมือนมือขวาของในหลวงของเราเลยเราเห็นสิ่งที่ท่านทำไงดังนั้นถ้าเราจะตอบแทนอะไรท่านได้อะในฐานะประชาชนเฉยๆเลยเนี่ยมันก็คือการถวายบุญให้พระองค์ท่านที่ส่งต่อหน่อยนะคะ บทสวด เราก็ไปในฐานะหนึ่งคือเราเป็นช่างภาพเราก็เอารูปเนี่ยของเราที่เราถ่ายเนี่ยบวกกับที่เราเป็นชาวพุทธเราเป็นชาวไทยเราก็ลงทุนนิดนึงอะเนอะปริ้นลงเพื่อให้ทุกคนน่ะนอกจากนั้นมาลงนามอะเสียเวลาสัก3 นาที5 นาที สวดมนต์ให้พระองค์ท่านแทนก็ประกาศลงใน IG ความน่ารักก็คือแบบมีหลายคนมากเลยที่พยายามแบบ ให้ลงพิมพ์ติดต่อแทนมามีอาจารย์ท่านหนึ่งเนี่ยชื่ออาจารย์ชินวุฒิแทนอันนี้แทนไม่รู้นามสกุลนะคะแต่ว่าท่านเนี่ยก็ติดต่อมาแล้วท่านก็บอกว่า 5,000 ใบอ่ะ9 บาท เราก็สงสัยว่าเอ๊ะ9 บาทคืออะไร อาจารย์บอก9บาทเราก็ใบละเหรอคะอาจารย์ก็บอกว่าไม่ครับทั้งหมด9บาทก็เห็นว่าจะเอาไปแจกให้พระองค์ท่านไม่ใช่เหรอเนี่ยคือแต่ละคนแต่ละหน่วยงานอาชีพอ่ะ ก็แสดงออกทางความรักอ่ะทำได้ รักในแผ่นดินอ่ะเราควรแสดงออกบ้างนะคะอย่างน้อยอ่ะ เราอย่าพูดในเรื่องที่มันไม่ดีมันไม่จริงที่มันเป็นข่าวลือต่างๆนานาหรือแม้กระทั่งเก็บมาคิดเก็บมาถามมันไม่มีประโยชน์อะไรเลยอ่ะถ้าเราเชื่อในเรื่องพลังงานอ่ะหรือแม้แต่ทั้งกฎดึงดูดเราพูดอะไรดีๆเราก็ได้สิ่งดีๆคิดอะไรดีๆสร้างพลังงานบวกให้กับแผ่นดินศรัทธาในพระองค์ท่านว่าเดี๋ยวพระองค์ท่านน่ะด้วยความรักที่พระองค์ท่านมีอ่ะต่อแผ่นดิน ท่านจะกลับมาหายดีแน่นอน ในเร็ววัน ขอให้เชื่อมั่นในพระองค์
ขอพระองค์ทรงหายประชวร มีกำลังใจ จะสู้ต่อไป ขอพระองค์ทรงพระเจริญ ทุกคนชาวไทยช่วยส่งกำลังใจ
พระองค์ค่ะอย่าใช้พระวรกายหนักขนาดนี้เลยนะคะ ประชาชนทุกคนเนี่ยเป็นห่วงและรักพระองค์มากแล้วเราก็รู้สึกผิดมากเลยที่ ประเทศเราทำไมถึงแบบใช้งานสถาบันกษัตริย์หนักขนาดนี้ไม่ว่าจะเป็นการพระราชทานปริญญาบัตรการทำนู่นทำนี่อะไรที่ไม่ได้อยู่ในหมายไม่ได้อยู่ในทีวีตั้งหลายหลายอย่างอ่ะที่เราไม่เคยเห็นอ่ะทุกนาทีของทุกๆพระองค์อ่ะท่านทำเพื่อพวกเราหมดเลยอย่าไปคิดว่ามีอยู่แค่นั้นอ่ะที่เราเห็นน่ะ ขอให้ทุกๆพระองค์เนี่ย ถนอมพระวรกายอยู่กับประชาชน นานๆเป็นมิ่งขวัญของประชาชนนะคะ
แรงผ่านพ้น จากทุกข์ทั้งปวงปลอดภัยอยู่เป็นขวัญ ของชาวไทยทุกๆคน